สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะพี่โจ้อยากจะมาแนะนำเกี่ยวกับความแตกต่างของหินกาบและหินทรายนะคะ วันนี้อยากจะให้ทุกคนได้ ทราบว่าที่แท้จริงหินกาบนั้นน่ะมีลักษณะยังไงนะคะ หินที่ชื่อว่าหินกาบที่จริงแล้วมีอยู่สองสีเท่านั้นนะคะ คือสีดำกับสีลายนะคะ แล้วก็เนื้อจะเป็นเนื้อที่ ค่อนข้างเนียนนะคะ แล้วก็มีคลื่นเล็ก แต่ว่าถ้าเป็นหินที่ มีสีขาวเหลืองแดงเหล่านี้นะคะ ที่ปกติเรามักจะเรียกกันว่าหินกาบแต่แท้ที่จริงเขาชื่อหินทรายนะคะ หินทรายจะมีลักษณะเป็นเนื้อเหมือนเม็ดทรายอัดแน่น ผิวขรุขระนะคะ ผิวขรุขระแล้วก็ดูดซึมได้ง่ายค่ะ แล้วมีสีต่างๆ คือสีขาวเขียวเหลืองแดงตามแร่ธาตุของที่นั้นๆนะคะ ขุดมาจากใต้ดินค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะคือหินทรายค่ะ ค่ะ วันนี้ แยกแยะกันได้แล้วนะคะ